เอาละครับ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MR.FAE GAMER TV นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับโอ้ย ก็ เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับ มันดี แต่ว่าผมน่าจะลืมเปิดโหมดผีนะ ก็ ขอให้ผมเตรียมตัวได้สักแป๊บหนึ่งสักคืนหนึ่งก็ยังดี ถ้าแมปไม่โหลดเนี่ยผมเลิกเล่นเลยนะเนี่ยโอ้ ก่อร้างเหรอเนี่ย ไม่ก่อร้าง ฉันไม่ชอบเล่นก่อร้าง ผมไม่ชอบเล่นก่อร้าง งั้นผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกัน เพราะผมเรื่องมากครับ ก็ขออภัยกันด้วย ผมเรื่องมาก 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 แล้วต้นไม้อยู่ไหนหมดเนี่ย แถวนี้เหรอ โอเค ตัดต้นไม้ครับ เราจะมาสร้างบ้านอยู่กันแถวนี้นะครับ ก็ว่าเราต้อง มีอะไร เข้าใจ ปุ๊บ แมปเรามองไกลๆหน่อย ใครที่ทักมาก็อย่าไปสนใจครับ ก็บอกให้รู้ไว้นะครับว่า ขอให้ทุกคนเลือกเบอร์หนึ่งครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนผมหน่อยครับ ก็ คณะกรรมการที่เขาว่า จะ ให้เป็นตัวแทนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เรื่องนี้ผมก็ไม่ยุ่งครับ ริวจะไม่ยุ่งครับ แฟร์จะไม่ยุ่งครับ โอเคครับ part หน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกนะครับ อาจจะชวนเพื่อนๆมาเล่นก็ได้ครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก Minecraft ก็เหงานะครับ มันเหงาเป็นนะครับ อยู่เล่นคนเดียวได้นะครับ เราก็เหงาด้วยนะครับ ถ้าเสียงใครดังก็รบกวนไปด้วยนะครับ เราก็ อัดคลิป แต่ intro ที่ทุกคนที่ผมเอาลงนะครับ ก็ เป็น intro เล่นๆนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนจริงๆนะครับ ก็ ผมอยากเปลี่ยนอยู่แต่มันไม่มีใคร ผมไม่มี intro เท่ๆเลย อยากมีแบบเท่ๆแบบเขาว่างจัง ผมก็ทำให้เขาเป็นไง ต้องไปโหลดของเขามาครับ แล้วก็มาใส่ชื่อ channel ตัวเองก็ มันยาก โอเคครับ เรามาคาบของกันเลย คาบมันหมด เดี๋ยวอย่าหมดอย่าหมด โอเคครับ โอ้ ไม่มีแกะเลยสักตัว เบื่อจัง <laughs> เราต้องรวมทรัพยากรไม้ให้เยอะๆนะครับ จะได้สร้างบ้านดีๆ แต่ผมสร้างบ้านไม่สวยหรอก ผมสร้างบ้านไม่ค่อยเป็น ผมไม่มีการออกแบบบ้าน ไม่มีอะไร ฟาร์มอัตโนมัติ จะทำดีไหมนะ ฟาร์มอัตโนมัติ อัตโนมัติ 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 ฟาร์มอัตโนมัติ เราก็ <coughs> แต่ถ้าใครอยาก ชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็ อยาก ติด ถ้าใครอยากชมคลิปใหม่ๆ แบบอัปเดตใหม่ๆ สดๆร้อนๆจากผมก็ แต่ตอนนี้ก็เรียนอยู่เนาะครับ ก็ เรียน ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามผมด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ กดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กันด้วย เม้นต์กันก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือ อยากด่าอะไรก็เชิญครับ ตามสบาย แต่อย่าด่ามากนะครับ ผมกลัวครับ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดติดตามที่ผมบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่า ลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ อย่าลืมกดนะครับ ผมขอร้องนะครับ ก็ part หน้าก็จะมา สร้างบ้านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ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